2,400เอาได้แค่นี้ เอาหยุดแค่นี้เฉยเลย 2,500 โอ้ทีนี้ไม่ขึ้นแล้ว เมื่อกี้ขึ้นอย่างฟาสเลยนะคิดว่าคนดูจะโอ้ 10,000 5,000 ไปเลย 5,000 10,000 ไม่พอถึง 2,400 อึ๊บนิ่งหยุด stop อ่ะอ่ะ สะอึกทันที สะอึกในทันทีทันใด 2,700 คนดู ขอ 3,000 คนปักหมุดโอนให้คนแรก ไม่ขึ้นคือไม่ขึ้น สวัสดีค่ะ 2,800 คนดูทีนี้เราไม่เอาเลขบัญชีแล้ว เดี๋ยวเราขอโอน 3,000 คนก่อนนะแล้วเราไม่เอาเลขบัญชีแล้วเพราะเรามาแจกรัฐบาลไทย เราจะไม่ทำอะไรแล้วเราจะมาแจกแนวทางรัฐบาลไทยอย่างเดียวเราก็จะปิดไลฟ์ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเพจเราไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลย ไม่มีทางกลับคืนมาได้ มันไปแล้ว โอ้โหไม่แชร์กันบานเลยค่ะไม่แชร์ไม่ต้องพิมพ์มานะจ๊ะเลขบัญชีอ่ะ อ่ะ พี่คนนี้บอกว่า4แชร์เอาไปเลย พี่บิ๊กมัมบอกว่า4แชร์เอาไปเลย เรียบร้อยค่ะ 3,400 คนดู ใครเข้ามาแล้วนะคะ 3,500 คนดูใครเข้ามาแล้ว มันจะถึง 5,000 คนไหม จะได้เอาอังเปามาแจก ขอซองแดงหน่อย 3,600 3,600 คนดู1แชร์หน่อยค่ะเดี๋ยวขอเช็คแชร์นิดนึง ว่า 3,600 คนดูคนแชร์กี่แชร์ 3,800 คนดู 2,200 แชร์ 3,700 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมา กอดนะมึงสู้ๆอยู่ข้างๆเสมอขอบคุณมากตาบวมเลยดูดิ ตาบวมเลย <coughs> 3,800 คนดู1แชร์แล้วเอาเลขบัญชีมาค่ะ 3,800 คนดู1แชร์แล้วเอาเลขบัญชีมาค่ะ 3,800 คนดู1แชร์แล้วเอาเลขบัญชีมาค่ะ 3,900 คนดู เอาทองไหม ทองมีเยอะมาก วันนี้ใส่อั่งเปาออกไปแบบจุกมาก 4,000 คนดู1แชร์แล้วเอาเลขบัญชีมาค่ะปักหมุดคนต่อไปก่อน คนเลย เตงเอาในตู้นี้ดิ
ครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ ครับ ครับครับได้ครับ
เอาไปค่ะ 4,100 คนดูขอ1แชร์แล้วเลขบัญชีมาค่ะ 4,100 คนดูขอ1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ นี่คือแหวนทอง แหวนทองที่มีทองอยู่ด้านในจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีเดี๋ยว คนเข้าไปจับนะ ได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่อันใหญ่ดิอันนั้นน่ะ 4,200 คนดู เห็นปะ
อืม
1แชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาทำไมไม่เห็นนะซองแดง จับดีๆก่อนดี อุ้ยมันมีอันใหญ่อยู่นะวันนั้นเก็บเอง 4,300 คนดู1แชร์แล้วเลขบัญชีมา 5,000 คนนะ ให้อั่งเปาเป็น ทองแหวนทอง1วง 5,000 คนให้อั่งเปาเป็นแหวนทอง1วง เอามาเอามา เอามา เอามา 4,300 คนดู1แชร์แล้วเลขบัญชีมาค่ะ เอาคนดูรถ กดเลข0 1เน้น08แต่1ฝากติด962ไว้ด้วย962เป็นเลขที่มีที่มาที่ไปแต่ยังเล่าไม่ได้นะตอนนี้นะคะใครที่แคปหน้าจอแล้วรัวเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ ใครเข้ามาแล้วใครแคปหน้าจอแล้วรัวเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครที่แคปหน้าจอแล้วกดเลข0ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจมี0ค่ะแต่หนึ่งชอบ78มากๆเลยนะคะชอบ78มากๆ4,600 คนดูใครแคปหน้าจอแล้วรัวเลข0มาให้หน่อย งวดนี้หนึ่งชอบเลข0ค่ะ แล้วถ้า2ตัวเนี่ยหนึ่งชอบ78ชอบมากชอบมากๆ ชอบมากๆ รัฐบาลไทยงวดนี้ใครเป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ ใครเป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ ใครที่เป็นสายวิ่งสายลูดวิ่งศูนย์ลูดศูนย์ค่ะ กดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยนะคะใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองแล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองให้คนที่โอนเงินมาแล้วแล้วค่ะ 4,700 คนดูใครเข้ามาแล้วกดศูนย์ล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะแจกทองให้คนที่โอนเงินมาแล้วแล้วค่ะ 4,800 คนดูรัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ อ่ะตัวติด962ยังไม่ได้ให้ใครเลยนะคะตัดเล่น2ตัวด้วยนะ บางคนบอก92มันมาแล้วมันจะมาอีกแล้วแม่อ่ะไม่มีอะไรที่ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะออกเลขเดียวกัน3งวดติดยังเป็นมาแล้ว999 997ยังเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับรัฐบาลไทยนะคะอ่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข0ขึ้นล้างหน้าจอให้หนึ่งหน่อยหนึ่งจะแจกทองคนที่โอนตังแล้วค่ะ หนึ่งจะแจกทองคนที่โอนตังแล้วค่ะ ได้อีก150กล่องนะคะได้อีก150กล่องสุดท้ายนะคะได้อีก150กล่องสุดท้าย